เข้าไหลท่วมทวีตราบนานหลายปีที่จากไป คอยท่านเยือนคืนเข้าห้องหอ ได้แต่รอคนเดียวมันเปลี่ยวไหว จวบจนสิ้นสู่สวรรค์คาลัย มาลัยที่พี่ได้ไว้ยังกลบลงกับตัว แม้ชาตินี้บุญน้อยไม่สมรัก ข้าก็จัก ตามพี่ท่านทุกภพที่ มีสักวันมาลัยน้อยลอยนาที มาถึงพี่ท่าน พรากจากดวง ผู้ชมถ้ามาอยู่ในสตูดิโอนะครับที่เราจัดรายการกันตอนนี้นะครับ มันพูดไม่ออก ถ้าผมฟังที่ผมอ่านแล้วนะครับความหมาย
ขออนุญาตลุกนะคะ
เหมือนกับมันบอกอะไรบางอย่าง
เพราะว่าเขาอยู่ข้างหลังเนี่ยแหละ
สื่อให้เบียดฟังว่า เขายังคอยเป็นห่วงอยู่นะ ยังเหมือนกับมีจิตที่ผูกพันกับเบียดอยู่
ที่แม่เรียกว่าคุณดวงเพราะว่ามันลงท้ายด้วยใช่ไหม
ครับ พรากจากดวง
มาถึงที่พี่ท่านพรากจาก
ใช่ครับคุณผู้ชมคำว่า
ดวง แม่ก็เลยเรียกเขาว่าคุณดวงว่าไม่รู้ว่าเขาจะชื่ออะไร
ครับ
แปลคือมันตีได้หลายประเด็น
อยู่ข้างหลัง
เพราะคุณแม่บอกว่ามีรูปด้วย
โอ้ใช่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 
มีรูปที่ถ่ายไว้
ขอดูรูปก่อนดีกว่าค่ะ
ตอนนั้นนะครับว่าที่บ้านเนี่ยติดรูปด้วย
แล้วในเบียดก็อยากพิสูจน์
ครับผม
ค่ะ
ว่าคุณดวงอยู่ใกล้จริงไหมแล้วเขาก็ถ่ายด้วยมือถือนะมันอาจจะไม่ค่อยชัด
อ่าฮะ ขอโทษนะครับหรือว่าถ้าเหมือนกับเรา
ขออนุญาตก่อน
อาจจะเห็นไม่ชัดขออนุญาตก่อนอ่ะ
อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับเพราะว่าถ่ายด้วยกล้องมือถือจริงๆ
ครับผม ครับ
เพราะว่าหลังจากนั้นมันก็จะเจอเหตุการณ์แปลกๆทุกวัน
ครับผม
ตื่นเช้า ก็จะรู้สึกว่าเห็น
ครับ
ตอนเย็นไม่รู้จะเป็นบุญหรือกรรมตอนเย็น
ครับผม
อ่ะไปขอดูเลยละกัน
ก็เห็น
ครับผม นี่เลยครับเดี๋ยวผมถือให้นะครับเดี๋ยวเตยจะกล้องช่วยซูมมาที่ภาพที่เตยถืออยู่นะหน่อยนะครับมา
ไม่ชัด
รูปแรกนะคะ
อันนี้เป็นรูปเหตุการณ์ที่บ้านที่ถ่ายติดใช่ไหมครับ
ที่วงไว้นี่ใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ครับ
อันนี้อาจจะยังไม่ค่อยชัดมากใช่ไหมคะคุณนี้ช่วยหน่อยไปถือนิดนึง
คือตอนนี้แม่ไปถ่ายเองหรือว่า
รูปต่อไป
แม่ไม่ได้ถ่ายนี่ในเบียดถ่ายแม่ไม่รู้
ไงครับอ๋อคือเบียส ถ่าย
จุดธูปแล้วขอครับ
เรื่อง
จุดธูปและขอโอ้โห
กลับด้าน
เอาเหรอ
ตรงนี้ นี่
โอเค
อ่ะเนี่ย
นี่นะจ๊ะ
ไปกลับ
กลับได้นะครับ อันนี้ครับคุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับ
สังเกตดูตรง บนนะคะ แถวๆนี้ค่ะข้างบน
อยู่ข้างบน
ค่ะ คือข้างล่างไม่มีอะไร
อันนี้ยังไม่ค่อยชัดใช่ไหมคะ
ชัด
ครับ
รูปนี้
สุดรู้สึกจะเป็นรูปนี้แล้วครับ
ต้องสูงเข้ามานิด
อ๋อ
ครับชัดสุดต้องนะครับเดี๋ยวให้คุณเบียสถือแล้วกล้อง
งั้นอันนี้ถือให้หนำเตยนิดนึงอีกรูปหนึ่งจะเป็นรูปนี้
ได้ค่ะ
อ๋อรูปนี้ชัด
นะครับ
รูปนี้หนำเตยจะเห็นเป็นคนนะคะ
กล้องช่วยซูมเข้ามาหน่อยครับปุ๊บ เห็นไหมเอ่ย
ตรงนี้ค่ะที่จะเห็น
ชี้อยู่นะครับเป็นภาพ
เป็นเหมือนกับเป็นคนมายืน
ใช่คนมายืนอยู่ที่หน้าต่าง
อันนี้คือหน้าต่าง
ไม่ใช่เป็นประตูนะคะประตูนะ
ประตูเห
ประตู
คะนั่ง
รอครับ
ห้องเบียดเหรอคะ
นะคะไม่ได้ยืน
อ๋อนั่ง
หน้าระเบียงนะคะตรงนั้นน่ะอันนั้น
หน้าระเบียงเหรอครับ
อ๋อนี่คือระเบียงเหรอคะ
ระเบียง
ผมมองนึกว่าหน้าต่าง
อ
ที่จริงแล้วถ้าเข้าคอมืพิวเตอร์เนี่ยมันจะเห็นเป็นภาพ
ม
ชัดกว่านี้
ซ้อนไม่แล้วเป็นภาพซ้อนมีอีกคนนึง
ภาพซ้อนด้วย
มีหน้าคนอีกคนนึง
ต้องเข้าคอม
ต้องเข้าคอมเห็นชัดเจน
อืม
ครับ
บ้านเขาก็จะมีเด็กด้วยหนึ่งคน
มันจะเห็นอีกคนหนึ่งซ้อนอยู่
เด็กคู่
อ๋อเห็นละเห็นละอันเนี้ยค่ะ
เห็นเด็ก
ไม่ใช่เด็กเป็นผู้หญิง
ผมขออนุญาตนะครับขอดูหน่อยครับ
อันนี้ใช่ไหมคะคุณแม่
คุณเบสครับ
ใช่ครับอันนี้จากไกลๆ
อันนี้ใช่ไหมคะอ๋ออันเนี้
จากไกล
เดี๋ยวผมขออนุญาตดูรูปหน่อยครับคุณเบส
ยชัด คือถ้าอยู่ตรงเนี้ยนะคะจะเห็นว่าเป็นเหมือนกับผู้หญิงมานั่งพับเพียบ
เห็น
ๆใช่
นั่งหันหลังก็คือ
มือ
ถ้าเห็นนิ้วหนมเตยเนี่ยคือเขานั่งหันหน้าให้นิ้วหนมเตยอะค่ะคือด้านข้างอะนะคะ
ใช่ใช่เอียงข้างหน่อย
เหมือนกับนั่งด้านข้างอ๋อ
ใช่ครับรูป
ข้าง
ที่จับอยู่เนี่ย ถ้าเห็นจะๆอย่างเราสองคนเนี่ยครับคือแบบว่า
อื ม อ่า
จะอ๋อทันทีนะครับว่า
อ๋อค่ะ
เห็นเป็นอะไร <coughs> เอานะครับเมื่อกี้เตยกับคุณเบียร์ก็ได้เหมือนกับว่า
อืม
ขอไปแล้ว คือเตยเนี่ยคือพิธีกรของผมเนี่ยจะเหมือนกับจะมี sixth sense ทางด้านนี้นะครับเตยสัมผัสได้ไหม
ใช่อะ สัมผัสได้ว่ามาแล้วจริงๆค่ะ
มา
อยู่ข้างหลังค่ะจริงๆแล้วต้องบอกว่าเขามาตั้งแต่ ตั้งมาพร้อมกับเบียร์แล้วล่ะค่ะตั้งแต่ที่คุณแม่บอกว่าเขานั่งเกาะก็คือหนูก็เห็นแล้วแหละว่าเหมือนกับถ้าสังเกตคือหนูจะมองข้างหลังบ่อยๆอะค่ะหรืออย่างเมื่อกี้ที่วัดแสงธูปก็คือแบบ
ครับ ครับ อือฮึ
เขาจะไปอยู่ข้างหลัง
ครับ
เขาจะลอยไป
คือผมสังเกตอะผมก็แบบ
แต่คือก็อยากเห็นจริงๆอะนะคะว่าตอนเนี้ยอยากเห็นหน้า
อ่าฮะ ว่ามือตอนแรกผมก็ตกใจมองคุณเบียร์นะหลังเนี่ยมือที่ในตัวเราก็จะมีว่าแปลกๆมาเหมือนกับ
อืม
อวัยวะ
ตอนนี้เวลาจะหมดแล้วค่ะก็
มันจะ ครับผม
หนำเตยอยากให้หนำเตยกับเบียร์เนี่ย
ใช่ครับเวลา อ่ะฮะ
มองลอดห่วงขา
นะครับลุกเลย
อืม
โอเคครับ
มองลอดห่วงขา
เวลาก็ใกล้หมดแล้วขอเลยแล้วกันนะครับวันนี้ นะครับ
อืม
เอาไป
อ่ะ
ขอพัก
ว่าจะมีอะไรเห็นอะไรที่สตูดิโอแห่งนี้หรือเปล่า
แม่หนูขยับ
เอาเลยนะคะ
นะครับครับ
เดี๋ยวนะคะ
ครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวผมจะ
หลบก่อนค่ะ
ขยบให้แล้วกันปึ๊บ
มันไม่จะมองลอดหว่างขาได้ยังไงเนอะในเมื่อเขาอยู่ข้างหลังเบียร์ เออก็คงไม่ต้องมอง
คือพูดก่อนว่าเราไม่ได้ลบหลู่
ใช่ใช่
เราเหมือนกับเราอยากจะรู้ว่าเราเหมือนกับเขามาเพื่ออะไร มาดีไหมหรือว่ามาเตือนอะไรบางอย่างไหมมากกว่าแล้วคุณแม่กับคุณเบียร์เนี่ยก็อยากจะรู้ด้วย
อืม
แม่อยากรู้แล้ว
ใช่ไหมครับอยากจะรู้ว่าเขามาเพราะอะไร
แล้วเบียสเนี่ยเขาที่แม่ห่วงมากที่สุดเพราะทุกวันเกิดเขาอะ
ครับ
มันจะมีอะไรแบบ เขาเกือบตายไม่รู้กี่ครั้งแล้วนะ
อ่าฮะ
อื
เวลามันจะพอ
ม
โทษนะครับตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคุณเบียร์
หรือเปล่าก็ไม่รู้
22ครับ
22 นะครับ
ครั้งแรกเลยตอนอายุ20
ค่ะ
ครับ
มีเวลาไหมนิดหนึ่ง
ได้ค่ะ
ได้ครับได้ครับยังได้อยู่อ่ะครับ
เมื่อปี 3 มีปี 49ใช่ไหมหนู20 เต็ม
ครับผม
ใช่
20เจออะไรครับเหตุการณ์
แม่บอกคืนเขาเกิด29 สิงหาคืนวันที่28ตอนกลางคืนบอกพรุ่งนี้เช้าเบสต้องตื่นเช้านะหนูอายุครบ20ไปใส่บาตรกัน
ครับ ครับ ทำบุญ
ใช่ถูกต้อง แม่นอน
ครับ
อีกแล้ว
เห็นอีกแล้ว
มีความรู้สึกว่าไม่เห็นนะคะยืนเขามีคนมาจ้องหน้า
อ่าฮะ ครับ
ลืมตาไปมองปลายเท้าลูกสาวกลัวผีมากนั่งอยู่นอนอยู่เขาหลับแบบ
ครับผม
ผู้ชายผมเกรียน สีดอกเหลา กอดอก
อืม
กอดอก
ค่ะ
เสื้อผ้าป่านเกงแพรตัวเล็กๆผิวคล้ำๆสันทัดคน ยืนจ้องอยู่แม่ตกใจครั้งแรกนึกว่า
ครับ โอ้โห หมด
เอขโมยปะวะเข้าบ้าน
ครับ แค่พูดแค่นี้ก็รู้สึกขนลุกแล้ว
หรือผีอ่ะฮะ
แต่โอ้โหเสียดายมากครับคุณแม่
เวลา
หมดเวลา
วันนี้
หมดใช่
แล้ว
เวลามัน
ไหม
ใช่ค่ะ
จวนตัวหมดจริงๆเอาวันนี้เตย
อ่ะเดี๋ยวน้ำเตยบอก SMS กันค่ะ
SMS คอนครับ
ก็คือเขาส่งมาว่าการสัญญาว่าจะรักกันทุกชาติไปทำให้อยู่ด้วยกันไม่ว่าจะรูปแบบไหนก็ตามนะคะจากเบอร์ 086 537 2สัมผัสหลอนค่ะเดี๋ยวรับ
ครับผม รับนะครับโทรศัพท์โดเรมอนน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับที่เตยถืออยู่ไปนะครับ
โทรศัพท์โดเรมอนไปเล ย ค่ะ สำหรับวันนี้เวลาเราหมดแล
โอ้โหเวลามันหมด้แล้วนะครับก็รู้สึกว่าวันนี้นะครับ
ว
ฟังแล้วขนลุกขึ้นมาจริงๆเลยมันเป็นเรื่องอะไรที่
ใช่ค่ะหลอนมากๆเลยวันนี้
น่ากลัวมากๆเรื่องหนึ่ง
อย่างที่หนำเตยบอกเบียดไม่ต้องสนใจเพราะว่าเขาอยู่กับเบียดจริงๆ <laughs> เขาที่เห็นคือก็คืออยู่จริงๆใช่ค่ะ
ครับ ครับ คือผมคิดง่ายๆว่า ทำบุญทำสิ่งที่ดีคิดแต่สิ่งที่ดีนะครับ
ทำกุศลดีที่สุด
จะมีอะไรมาเจอแต่สิ่งที่ดีอย่างแน่นอนนะครับก็วันนี้นะครับเราสองคนนะครับแล้วก็คุณเบียร์คุณแม่แล้วก็คุณนี้เนี่ยต้องขอลาไปก่อนนะครับมาพบกับเบสแล้วก็เตยได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ใช่ค่ะ วันพุธหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ หลอนวะ ตลอดเวลา
ร้อนหรือร้อน
<laughs>